มันค่ำแล้วเราไปจัดดีกว่า
อี
เอา
อ้าว
จึ๊ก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 กันเนาะ อุ้ยเอ้า โอ้โหตัวเองเกือบเสร็จสาวอุดรเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยเขาก็เกือบเสร็จเบาดอนแล้วเหมือนกัน
ตัวเอง
หืม
มันใกล้ใกล้หน้าหนาวแล้วอะ
หืมตัวเองหนาวละส
หนาวแล้วเนาะหนาว
ิ หนาว
ใช่
หนาวกายหรือหนาวอะไรอ่ะ
หนาวทั้งกายหนาวทั้งใจแหละตัวเอง
อื ม หนาวเนื้อก็ต้องห่มเนื้อส
ใช่ไหม
ิ
<laughs> ไอ้ยรักเราก็อยู่กันมานานแล้วเนาะ
อืม
ไม่เคยเสื่อมคลายเลย
เราก็ต้องเติมความหวานแบบนี้แหละ
เติมความหวาน ตอนเย็นตอนเย็นเรา
ว่าแต่
จะจัดท่าไหนดี
ได้ทุกท่าแหละ
ได้ทุกท่าเนาะ
ท่าไหนก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่ไหม <laughs> เราถ้างั้นเรามันค่ำแล้วเราไปจัดดีกว่า
อี
เอา
อ้าว
เอา
ไม่ใช่ตีแล้วเนี่ย
โอ้โหเจ๊ ผมก็พูดอะไรไปเนี่ยจัดจัดจดจดโอ้ยผมก็หลงอะดิ
อะไร วะ มันก็เด็กเหมือนกันเนี่ยทำไงนี่โอ้
มันก็แก่เหมือนกันนะเห็นไหม
อ้าว หีไปเลยไปหาผัวแล้ว
ตัวเอง
จ๋า
คืนนี้เราไปกินข้าวไหนกันดีอ่ะ
เขาอยากกินจบูจบู
ชาบู <laughs> ได้เลยที่รักเดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จอ่ะเราจะไป จึ๊ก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 กันเนาะ <laughs> ว่าแต่ที่รักชอบท่าไหนอ่ะ
ที่รักเนาะ อืม
ฮะ
ท่าไหนหรอ
ท่าเดิมเราไหม สะพานโค้ง
ชอบอ่ะรู้ใจอ่ะ
<laughs> ใช่
ใจสนุก
มันสนุกดีเนาะท่านี้เนาะ
ชอบ
<laughs> ที่รักอะพูดให้เขาเขินอยู่เรื่อยเลยนะ
อืมที่รักก็ แต่ที่รักทำไมเสียงแปลกๆนะที่รักดู
ฮะ
ดูตันตันสูงสูงยังไม่รู้ว้าว
อุ้ยเอา
เจ๊ติ
เอาเจ้ามายังนี่
เจ้ามาอย่างนู้นนี่เอาผัวข่อยไปไหนแล้วป่ะนี่ผัวข่อย
เอา เก่าเมียข่อยเฒ่าก็เจ้าเนาะ
โอ้ยข่อยก็เห็นว่าเป็นเนื้อแน่นๆเนาะข่อยก็ว่าผู้บ่าวซ้ำหน่อยข่อยก็ว่าผัวข่อยทะแล้ว
โอ้ยเกินไปคุณนะสาวอุดรตัวนี้
โอ้ยเกินไปเกินไปเจ้านี่เราผัวข่อยได้ทำบ้านี่นะ
ฮะก็จักแล้วเอาพูดเรียกหัวเจ้า
เอาเอาเอาดันเอา
โอ้โห
มานี่เลย
มานี่มา
ฮะ
โอ้ย
นี่มานี่โอ้โห
เอ้า แล้วมายังไงเนี่ย
เอาก็นั่งสลับคู่เมื่อกี้ผิดคู่เนี่ย
แล้วมายังไงนี่
เอาแจ็คเราข่อยว่ามันเจ้าข่อยก็นั่งเสื้ออยู่นี่แล้ว
โอ้ยมันก็เถ่ากันเนาะนะ โอ้ย
<laughs> เกินไปคุณนะ
เออ
เด็กคือกันเนาะ
เออเนื้อแน่นๆเจ้าไปใส่มาเมื่อกี้นี่เกือบเนาะเกือบไม่ค่อยเสียเสียตีเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
โอ้โหตัวเองเกือบเสร็จสาวอุดรเมื่อกี้เนี่ย
หุยเขาก็เกือบเสร็จเบาดอนแล้วเหมือนกัน
โอ้โห
อะไรวะ
ข่อยบอกบอก
ข่อยบอกแล้ว
เจ้าข่อยไม่เกือบเสียตีตัวเจ้าบ่มาเบิ่งข่อยเลย
เกือบตัว เกือบมันเซ็ตเจ้ตัวนี้
จัก ไปใส่มาใส่คือบ่เบิ่งบ่มาเบิ่งข่อยเนี่ยข่อยอยู่ผู้เดียวเมื่อกี้ข่อยเกือบเสียเสียตีละเจ้ามาละบ่เบิ่งลูกเบิ่งเมียจังมึงรู้เป็นจังไดบ่ทิมไปใส่รู้เฮ้ย
เจ้าคือกันนั่นล่ะ โอ้ย โอ้ยเจ้าน่ะ
จะสั่งลูกข่อย